โอเคครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ คือวันนี้พี่มีข่าวดีมาบอกครับทุกคน พี่จะซื้อหมาไซบีเรียนฮัสกี้มาเลี้ยงครับทุกคน นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูรูปก่อนนะครับทุกคน นี่เป็นไง น่ารักปะซึ่งพี่ก็แบบทำการโอนเงินให้พ่อค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ราคาประมาณ หมื่นหกพัน นะครับทุกคน ซึ่งพี่จะตั้งชื่อน้องหมาตัวนี้ว่าน้องคริปโตนะครับทุกคน ซึ่งคำว่าคริปโตเนี่ยมันมีความหมายนะครับทุกคน คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับแบบผมเสียหุ้นไปประมาณคริปโตไปประมาณ สามสี่ แสนครับทุกคน แล้วผมก็แบบตอนนั้นแบบผมเศร้ามาก แล้วผมก็แบบภายในหนึ่งเดือนสองเดือนผมแบบตั้งใจทำงานผมก็แบบได้คืนกลับมา สามสี่ แสนแล้วนะครับทุกคน ซึ่งแล้วผมก็แบบอยากซื้ออะไรเป็นแบบรางวัลให้ตัวเองแบบเออเราแบบผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรมาแล้วใช่ไหมผมเลยตัดสินใจซื้อน้องหมาไซบีเรียนฮัสกี้มาเลี้ยงนะครับทุกคน ซึ่งราคา หมื่นหกพัน ก็แบบก็ถือว่าโอเคพอได้อยู่นะราคา ก็ถือแบบเออเป็นกำลังใจแบบเออเราผ่านเรื่องเลวร้ายมา โอเคครับฟาร์มหมาที่พี่สั่งนี่ก็คืออยู่เชียงใหม่นะครับทุกคน ซึ่งเขาส่งหมามาให้พี่ในทางเครื่องบินนะครับทุกคน ซึ่งเวลาลงเครื่องก็ประมาณสองทุ่มนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆแล้ว ซึ่งเดี๋ยวพี่ก็ต้องขับรถไปสนามบินเพื่อรอรับน้องคริปโตมาเลี้ยงที่ห้องนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งเดี๋ยวขับรถไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมงพอดีก็น่าจะทุ่มกว่าๆโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปรับน้องคริปโตที่สนามบินกันเลยนะทุกคนหุยต้องบอกเลยแบบคลิปนี้ตื่นเต้นมาก แบบน้องน่ารักเออเออดูในรูปแบบน่ารักมากไปครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้ถึงสนามบินมารับน้องคริปโตเรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้นี่อยู่ที่ไหนนะคาโก้
อยู่ที่คาโก้คลังสินค้าที่ดอนเมืองนะ
คาโก้ครับ หมาน่าอยู่แถวนี้เราจะเดินไปรับหมานะครับ อ่ะฝากเพชรถือดีกว่าไป let's go
Two thousand years later.
โอเค ตอนนี้เราเราทำเรื่องเอกสารกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปรับแมวนะเฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ยายา นี่มาแล้ว อันนี้ต้องเซ็นอะไรไหมครับ ครับผมครับ นี่
君の虜になってしまえばきっと。
หุยน่ารักมาก น่ารักมากเลยเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงคอนโดเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่คริปโตครับ เอ้ย เป็นหมาเนาะ นี่ เดี๋ยวเรามากินอาหารกันดีกว่า ปึ๊บ แม่เอาอาหารมาดิ นี่ คริปโต
ขอไปดูหมาหน่อยวะ
นี่
ถ่ายคลิป
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอตัวให้อาหารแล้วก็อาบน้ำคริปโตนะครับทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย